ค่ะ ได้ยินเสียงตึงๆ อยู่หรือบ่พี่น้อง เพิ่นจะเต้นกันได้หั่นนะ เพิ่นไปฝึกกันได้หั่นนะ แล้วแต่ยายจิเมื่อย มื้อนี้ยายจิบ่ไป ให้เขาเจ้าเรียนก่อนโลด เพราะว่ายายจิอาจจะถอนตัวก็ได้จ้ะ ยายจิบ่ไป อาจจะบ่ไปนำหมู่ เพราะว่ายายจิน่ะมีเหตุผลของยายจิคือว่า ถ้าคนที่เรียนก่อนนะ เขาก็เต้นได้จั่งซี้นะจ้ะ เต้นได้ไปได้ แบบนี้นะจ้ะ แต่คนที่ กลุ่มของยายจิจะเป็นจั่งซี้เด้อจ้ะ กลุ่มเพื่อนของยายจิจะเป็นแบบว่า เออ เต้นไปก่อน จะให้เพื่อนเต้นไปก่อน พอใกล้วันจะไป เหลืออีก 2 วันอย่างนี้นะ จั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มมาแล้วบัดนี้ พอเริ่มมา ทีนี้พี่น้องเอฟซีฮู้จักอยู่บ่ว่า เขาก็เต้นคร่อมจังหวะแบบนี้นะ คือเขาก็พอมาเต้นแล้วก็หลงๆ ลืมๆ แบบนี้นะ เพราะว่าเขาไม่มาเต้นหลายวันแบบนี้นะพี่น้อง ก็มันยังบ่ถนัด ยังบ่ชินในการเต้น เพราะฉะนั้นนะ เขาจะเป็นจั่งซี้ประจำจ้ะ ยายจิน่ะ ที่ไปสอนมา ยายจิสอนมาแล้ว 4 วันซ้อนๆ สอนกัน 4 เย็น 4 เย็นนะ ตอนเย็นนะ 4 เย็น 4 วัน ยายจิไปสอนนะ แต่ก็มาอยู่แค่ห้าคน หกคน และอีกสี่คนล่ะ ก็ยังไม่เคยมาเลยแบบนี้ แต่พอจะเอาจริงเอาจังนะ วันนี้ก็วันที่ 8 แล้วใช่ไหมคะ วันนี้วันที่ 15 ก็เป็นวันที่ไปประกวด แต่ทีนี้เพิ่นก็ยังบ่มาเด้จ้ะ เพราะฉะนั้นยายจิก็คิดว่า ถ้าคำว่าประกวด เฮาจะไม่เต้นให้ตัวเองชนะ หรือต้องไปน่ะ ต้องหวังรางวัล แต่ในเมื่อว่าเพื่อนๆ เขาไม่คิดจะหวังเหมือนเราแบบนี้นะ แล้วยายจิก็จะขอถอนตัว เขาบอกว่า บ่เป็นหยังดอก เฮากะเบิ่งหมู่ทางหน้าไป เขาไปทางใดเฮาก็ไปนำเขา แต่ใช่ มันไปได้พี่น้อง แต่มันไปแล้วมันกะเหมือนกับว่ามันไม่ชินการที่ว่าเราจะ เพราะจะเต้นสี่ทิศใช่ไหมคะ เต้นสี่ทิศ เต้นไป เต้นไป เวลาจะเปลี่ยน แทนที่มันจะปั๊บ ปั๊บปั๊บเลยเนี่ยไอ้คนที่มาใหม่ ที่เขามาใหม่ แต่เขายังไม่ชินกันว่า มันจะหลงหลงหลงท่าแบบนี้นะพี่น้อง เขาก็ ทำเงอะ เขินเขินหนึ่งเสียนะพี่น้อง เดี๋ยวถูกไหมเนาะจะเตะไปแบบนี้ถูกไหมเนาะจะเอียงซ้ายเอียงขวานี่เนาะ มันก็จะเป็นที่มันไม่นิ่มนวลไม่พร้อมกันที่อ่อนช้อยแบบนี้นะ ถ้าคิดว่าจะไปประกวด แต่ถ้าคิดหมู่เขาคิดแบบนี้คนที่ไม่มานะคนจะมาแค่2 วันแล้วค่อยมานะพี่น้องคิดมองดูว่าเพื่อนเพื่อน ที่มาฝึกก่อนแล้วนะ3 คืนอย่างนี้นะ3 เย็นนะ3 คืนนั่นแหละจ้ะเพราะเลิกประมาณ4 ทุ่มเนาะ ก็ เขาเหนื่อยขนาดไหนแล้วเขาพร้อมกันขนาดไหนแบบนี้นะพี่น้องแต่คนมาทีหลังนี่ มันก็ไม่นิ่มอย่างนี้นะเต้นไม่อ่อนช้อยแบบนี้นะพี่น้อง ถ้าสิอ่อนช้อยก็บ่ได้เดี๋ยวจะไม่รู้ไม่ทันเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะเตะไปทางไหนเนาะกูจะถูกไหมแบบนี้นะ ยายจิก็เลยบอกว่าถ้าไม่พร้อมก็คือ ยายจิก็จะถอนตัว เพราะว่าแต่ละครั้งที่ไปนี่เพิ่นจะเว้ากันแบบว่า ยายจิก็จะบอกเขาว่า เวลาไป มันไม่เหมือนครั้งก่อนๆที่ว่า เออเขาเอาไปแสดงแล้วเขาก็มีเงินใส่ซองให้แบบนี้นะ ค่าตัวนะ ถึงแม้จะเต้น ไม่พร้อมกันเขาก็มีให้ทุกหมู่บ้านแบบนี้ แต่ครั้งนี้เขาไม่ให้แบบนั้นเขาจะให้แค่1 ถึง 3ถ้า 4 5ไม่ได้ก็คือไม่ได้14หมู่บ้านนะจะได้แค่3หมู่บ้าน เพราะมันมีแค่3รางวัล เพราะฉะนั้นเฮาจะบอซ้อมให้มันอ่อนช้อยนะ เราไปแล้วเราหวังไหม ถ้าเราหวังเราต้องมาเรียนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่หวัง แล้วก็ไปทำไมไปให้เหนื่อยเปล่าใช่ไหมคะ ยายจิก็บอกเพื่อนๆแบบนี้ ถ้าคิดว่าจะไปแข่งขันแล้วเราต้องมาทุกเย็น แต่ถ้าคิดว่า จะไปเพื่อความสนุกไม่ต้องมา เพราะงานนี้จะเป็นงานที่แข่งขันเอาคะแนน ไม่ใช่ว่าจะไปแสดงเฉยๆแล้วก็เขาก็ให้ซองให้ซองให้ซองแต่ละบ้าน มันแตกต่างกัน ยายจิก็บอกเพื่อนแบบนี้ให้เข้าใจว่ายายจิถอนตัวเพราะอะไร เออยายจิจะถอนตัวแบบนี้ ถ้าใครไม่พร้อมให้ยายจิไปสอนแล้ว ถ้ามาไม่พร้อมกันแล้วจะอีก3 คน4 คนจะมา วันที่จะไปยายจิเลิกเลยยายจิจะไม่ไปด้วยเลยยายจิแบบว่า ไปแล้วเราก็อายเขานะ เออ เราไม่พร้อมในสิ่งที่ไม่อ่อนช้อยยายจิเป็นคนที่เต้นแล้วต้องให้อ่อนช้อยต้องพร้อมกันยายจิจะบอกว่า จะเอียงไปทางไหน จะเต้นแบบไหนแบบนี้นะ จะเอวไปทางไหนขาไปแบบไหน ยายจิต้องเป็นคนละเอียด เพราะฉะนั้นนะถ้าใครไม่ซ้อมพร้อมกัน ถ้าซ้อมกันอาทิตย์หนึ่งก็ให้ครบอาทิตย์ทั้ง10แบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนโอ้ยแสดงกันจะตาย แต่กูเวลาถึงเวลาจะมาถึงจะมาแบบนี้นะเอาเปรียบกันยายจิไม่ชอบ ยายจิบอกแบบนี้เลย ยายจิถึงจะถอนตัวไง และให้เพื่อนอีกคนหนึ่งสอนยายจิไม่เอาแล้ว สอนอยู่5 วันยังไม่มาครบเลยยายจิไม่เอาแล้ว จ้า เตรียมแคปหน้าจอได้จ้ายายจิจะลงให้แนวทางของออเรียมเลยนะคะ ออเรียมวิ่งรูดเด้อจ้าอย่าเผลอเด้อจ้าวิ่งรูด มาทุกงวดเด้อจ้าพี่น้องวิ่งรูดนะมาทุกครั้งไม่พลาด แต่จับคู่ผิดมั่ง เข้ามั่งแค่นั้นเองออเรียมนะเพราะฉะนั้นพี่น้องให้ดูตรงวิ่งรูดเด้อจ้าถ้าเพิ่นเข้าเพิ่นก็เข้าดื้อๆเด้อจ้าออเรียมก็ดีอเอียดก็ดีจ้าแต่วิ่งรูดนี่ก็ไม่พลาดเด้อจ้าเจจีเน้นตัววิ่งรูดนำเด้อจ้าพี่น้อง หาจับใส่เด้อพี่น้องแต่ว่าออเรียมเพิ่นบ่มั่นใจกับเพิ่นเนาะจ้ะเนาะลาวพัฒนาวันที่10 2567อเรียม ถ้าไม่พร้อมกันยาจิไม่ไปยาจิเสียเวลา เพราะว่ายาจิต้องลงคลิปให้ FC ดีกว่า มีความสุขกว่าเพื่อนที่ไม่พร้อมกันที่ยาจิสอนนะ แต่ถ้ายาจิได้มาลงคลิปแนวทางให้ FC ทุกท่านและยาจิสบายใจมากกว่าอีก เพราะเราไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะยายจีนะย่านตั้งแต่หมู่บ่เป็นย่านตั้งแต่บ่ได้ดีย่านว่า เราจะได้รางวัลไหมยายจีนะถ้าไปสอนแล้วยายจีต้องให้ได้รางวัลจังซี่เนาะพี่น้อง เด่น วิ่ง รูดยายจีความมั่นใจสูงเลยจ้ะพี่น้องแต่ได้สอนไผนะต้องสอนให้ได้ออเรียมเป็นยังไงออเรียมยายจีดูถูกไหมนี่ดูไม่ผิดใช่ไหม395โอ้ใช่ใช่6กับ1นะจ๊ะบนล่าง บนล่างจ้า แล้วก็จับคู่นะคะ จับคู่ จับคู่36 31 46 41 56 51 76 71ตัวกันนะจ๊ะ ตัวกันก็คือตัวรองนะจ๊ะ ตัวกัน 66 61เตรียมจวดจาดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมเลยเด้อจ้า เตรียมเลย วิ่งรูดอย่าลืมเด้อจ้ะ ของอเรียมนี่ แม่นเด้อจ้ะ เข้าทุกงวดเลย แต่ถ้าจับคู่อาจารย์พลาดไปก็ ขออภัยด้วยนะจ๊ะ อาจารย์ก็ขออภัยที่จับคู่เจาะไม่เข้านะจ๊ะ หลุดไป แต่ตัววิ่งรูดไม่ผิดหวังนะจ๊ะ ตัวกันนะจ๊ะ อันนี้ตัวกัน เดี๋ยวเด้อจ้ะ ยายจิจะเบิ่งอีกเด้อจ้ะว่า อาจารย์เรียมจะเด่นตัวไหน โอ้ย ทำไมเขาก็มาครบอีกนะ 6 กับ 1 เลยนะจ๊ะ 6 กับ 1 ตัด โอ้ ตัดไม่ได้เลยนะเนี่ย ตรงกับอาจารย์เพื่อนเลยนะ 6 กับ 1 นี่ อาจารย์เอียดมีอะไร มี 1 มี 1 ใช่ไหม มี 1 เอา 1 ไหม เอา ยายจิจะคัด 1 ให้เด้อจ้ะ เพราะออนเรียมให้ยายจิเป็นคนคัดนะจ๊ะ เด้อจ้ะ เด้อว่าจะเอาชนกับตัวไหน เพราะว่าอาจารย์เพิ่นจะบ่รู้เลยว่า อาจารย์แต่ละอาจารย์ที่ให้จิมาน่ะ มีตัวไหนเด่นมาแบบนี้นะจ๊ะ เพิ่นก็เลยว่าพออาจารย์มาครบกันกะให้ยายจิตัดเลย แล้วก็ให้ยายจิเบิ่งเลยว่าจะให้เด่นตัวไหนแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องเอ้ย ยายจิกะ วันที่ 10 เนาะค่ะเนาะ เด่น 1 ติด 1 เด้อจ้ะ ติด 1 เด้อ ยายจิจะลองเบิ่งเด้อจ้ะ ยายจิจะคัดให้ตัวเด่นออกมาแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ขอให้ FC จงโชคดีนะคะ ขอบคุณออเรียมนะจ๊ะ ที่ส่งแนวทางมาให้ยายจิลงช่องสไตล์ยายจินะจ๊ะ จ้า กดไลค์กดแชร์ยายจิในเด้อจ้า สวัสดีจ้า